สวัสดีค่ะ อยู่สวนผักค่ะพี่น้อง พามาเบิงต้นผักสลัดคอสนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นแปลงผักสลัดคอสค่ะ ที่เฮาแยกมาปลูกนะคะ เฮาแยกมาปลูกจากแปลงที่เฮาหว่านเมล็ดลงนะคะ เพิ่นเอิ้นบงเนาะ ถ้าบ้านเฮาสิเอิ้นบงนะคะ เนี่ยค่ะ เฮาจะเอาต้นกล้านะคะ ต้นกล้าสลัดคอสก็สิประมาณ 14 ถึง 21 วันประมาณนี้นะคะ ก็ต้นก็กำลังสวยนะคะ แล้วเฮาก็มาปลูกจ้ะ ปลูกเว้นระยะห่างกันนะคะ กะประมาณว่าให้กอ เวลาสลัดคอสเฮาใหญ่ก็ให้กอเขาแบบสวยนะคะ โตสวยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูระยะห่างนะคะ ก็สิประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เฮาปลูกแล้วนะคะ หรือว่าแยกปลูกลงดินแล้ว เฮาต้องกางสแลนให้นะคะ กางสแลนให้ผักเนาะ จักประมาณ 2-3 มื้อนะคะ เฮาค่อยเอาสแลนออกนะคะ อันนี้ปลูกได้ 2-3 มื้อแล้วค่ะ อันนี้คุณตาเพิ่นเอาสแลนออกแล้วนะคะ ส่วนตรงนู้นค่ะ ยังใส่สแลนอยู่นะคะ ยังกางสแลนอยู่เนาะนะคะ อันนี้นะคะ สลัดคอสก็ประมาณ 40-45 มื้อค่ะ ก็จะเก็บกินเก็บขายได้ค่ะ เป็นผักที่ขายดีมาก แล้วก็อร่อยจ้ะ รสชาติก็จะกรอบหวานนะคะ เนาะ หน้าหนาวเหมาะกับการปลูกผักนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบปลูกผักแนะนำปลูกผักหน้าหนาวนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเป็นระยะนะคะ